เนี่ยค่ะพี่น้อง หลังจากที่หด สูตรบำรุงพริกดก ด้วยน้ำซาวข้าวผสมผงชูรสและเครื่องดื่มชูกำลัง กระดกดกเบิ่งแหน่ กากสากอยู่พี่น้อง ก็มีหลากหลายสูตร สูตรหนึ่งก็น้ำซาวข้าวผสมชูรส แล้วก็ใส่กะปิ ก็งามคือกันพี่น้อง ใบก็สิดก ลูกก็สิดก ใบก็สิงามเขียวเข้ม เพราะว่ากะปิเป็นโตสิทำให้นัวเนาะ ก็คือเฮาล่ะ เนี่ยฝนตกใส่เขาก็สิเป็นเชื้อราจั่งซี้เดี๋ยวก็สิเอาสูตร อันนั้นมาพ่นกันรา เนี่ยยังบ่ทันได้เก็บเลยพี่น้อง สูตรบำรุงพริกดก ผู้ใดอยากได้พริกดกๆแบบนี้ ก็เฮ็ดเอาเด้อค่ะพี่น้อง น้ำซาวข้าวอย่าทิ้ง ผสมผงชูรส มารดโคนเช้าเย็น ก็จะทำให้พริกดกอย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชม และอีกสูตรหนึ่งก็คือน้ำซาวข้าวเป็นตัวพระเอก ใส่ชูรส ใส่เครื่องดื่มชูกำลัง หรือว่าใส่กะปิก็ได้ ผสมน้ำให้เจือจาง มารดก็จะได้พริกดกแบบนี้ ดกคักดกแน่